อเสวนาจะพารานังบัณฑิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิโลปเทสวาโสจะบุเพจะกตบุญญาตา ปเนเทจะเอตัมมังครมุตตมังพาหุสัจจานจะสิปะจะวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตา วาจาเหตัมมังครมุตตมังอาตาปิตุอุปาทานัง ตถาลาสสังฆโหอนาคุราชกัมมันตา ตัมมังครมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยาต นันจะสังฆโหอนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังตมังอารติวิรติปาปามาชปานาจะสัญญโมหปมาโต เมสุเอตัมมังครมตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุทิจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัส เอตัมมังคารมตตมังขันติจะโสวจัสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมัสสัก ชาเอตัมมังคลมตตมังตโปจะพรหมจริยจาริยสัจจานาทัสนังนิพพานสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมตตมังพุทธัสสโรกธรรมเมหิจิตตังยัสส ปฏิอโศกังวิราชังเขมังเอตัมมังคลมตตมังเอตานิสานิกัตตวานัสสะปัตตมะปราชิตาสัพพัตโสทิง สังมังคลมตมัน